สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุข และจันวีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาตั้งเป้าหมายว่าจะฉีดวัคซีนให้ได้กว่าประมาณล้านโดสน่าจะนะ
อือฮึ
และที่สถานีกลางบางซื่อก็เท่ากับว่าวันนี้มีการฉีดเข็มที่ 3 อย่างเป็นทางการ
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ได้เห็นบรรยากาศกันละ
ก็เร่งฉีด
ค่ะ
เข้าใจว่าคนที่ฉีดที่บางซื่อนี่น่าจะฉีดเดือนมีนา
พฤษภา
เมษาพฤษภาส่วนคนที่ฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี่รอก่อน อันนี้คือที่ฉีดซิโนแวค2เข็ม
ค่ะ
แล้วก็ booster dose เข้าใจว่าจะเป็นแอสตราเซเนกา
ใช่ค่ะ
นะก็ อย่างที่เห็นน่ะเขาก็มาฉีดกันไป
แต่มีคนถามมาเยอะเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ฉีด 2 เข็มแรกเนี่ยที่เป็นซีโนแวคจากสถานีกลางบางซื่อแต่ไปรับวัคซีนจากที่อื่นมาเนี่ยจะมี SMS ส่งมาให้เขาไหมแล้วเขาจะได้รับเข็ม 3 ไหม
ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาฉีดเมื่อไหร่อันนั้นอันหนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยผมยังคือที่มันเป็นปัญหาจริงๆขณะนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาที่เป็นประเด็นขณะนี้ก็คือว่า ฉีดซิโนฟาร์มแล้ว2เข็มเนี่ย เข็ม 3จะไปต่อที่ไหนซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังไม่พูด
จะไปไงต่อ ค่ะ
แต่ว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขานำเข้าโมเดอร์นา
อืม
8 หรือ 9 ล้านโดสปีหน้าแต่นั้นเป็นเรื่องเสียตังค์นะ
ค่ะ
คิดว่าคงแค่นี้
ค่ะ
ส่วนที่คนฉีดแอสตราเซเนกาครบ2เข็มแล้วก็จบไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการฉีดเข็ม 3 เป็นเรื่องของความสมัครใจใช่ไหมคะอาจารย์
ที่จริงทุกฉีดทุกเข็มก็สมัครใจทั้งนั้นที่ผ่านมาใครไม่อยากฉีดจะมาบังคับให้ฉีดก็คงไม่ได้หรอก
<laughs> ค่ะแต่พอเห็น
แต่ว่าก็ต้องรู้ภัยตัวเองว่าฉีดมันปลอดภัยกว่าก็ฉีดแล้วไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะสำหรับเด็ก
ค่ะ
คือ วันนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาในรายการวิทยุผมเป็นคุณแม่ของผู้เป็นผู้ปกครองของนักเรียนน่ะ
ค่ะ โทรมาเล่าว่ายังไงคะ
ไม่โทรมาเล่าโทรมาถามผมเลยบอกว่าโรงเรียนเขาให้เลือก ระหว่างซีโนฟาร์มกับไฟเซอร์ จะเลือกอะไรดีอะไรเงี้ย
ค่ะ และอาจารย์ให้ความเห็นไปว่ายังไง
ผมก็บอกว่าก็เอาตามที่เขาคุยกันนะเราก็คิดว่าคือมันก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะ คือในแง่ของ
เชื้อตาย
ความปลอดภัยเนี่ย
ความปลอดภัย
เชื้อตายน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ก็อีกนั่นแหละ การที่ฉีดในเด็ก ผมไม่แน่ใจว่า มันมีการรับรองหรือยังสำหรับทั้งซีโนฟาร์มทั้งซีโนแวคเนี่ยผมไม่แน่ใจ เชื้อตายน่าจะปลอดภัยกว่า
ค่ะ
แต่ ก็อย่างที่บอกมันยังไม่มีการทดลองเราก็ไม่รู้ว่ามันเหมาะควรแค่ไหนแต่ไฟเซอร์สำหรับ12ปีขึ้นไปเนี่ยมันมีการทดลองในต่างประเทศแล้วแต่มันก็มีประเด็นว่า มันมีคนที่ฉีดแล้วประมาณ2คนในล้านคนน่ะ มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือกล้ามเนื้อหัวใจอะไรเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้มันเลยทำให้ต้องตัดสินใจไง
ก็คล้ายๆกับในกรณีของผู้ใหญ่เนี่ยแหละที่เกิดจากเอฟเฟกต์ของการฉีดวัคซีนนะคะว่าสัดส่วนในล้านเนี่ยจะเจอสักกี่คน
ใช่ ก็ประมาณนั้นคราวนี้ผมก็ตอบเขาไม่ถูกผมก็แยกแยะข้อมูลได้แค่นี้เพราะผมบอกว่า <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนเป็นยังไง
แต่ประเด็นเรื่องของนักเรียนเนี่ยก็ยังมีคำถามที่ตามมาหลายประเด็นด้วยกันเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นมัธยมหรือว่าเทียบเท่าอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปจนถึง
12 ปี
18 ปีเนี่ยที่ต้องรับวัคซีนค่ะอาจารย์คะ
ล่าสุด
กรอบของเวลาคำถามที่สำคัญคือ ในการฉีดครั้งนี้ก็ให้ผู้ปกครองยินยอมด้วย
ถูกต้อง
แล้วอาจารย์ก็เคยเล่าว่าเด็กนักเรียนบางคนบางครั้งเนี่ยอาจจะเรียนที่กรุงเทพมหานครนะคะแต่ในช่วงของโควิดเนี่ยเรียนออนไลน์ด้วยปิดเทอมด้วย
แล้วปิดเทอมพอดี กลับไปอยู่ต่างจังหวัดบ้าง
ผู้ปกครองว่างงานด้วยก็กลับไปยังต่างจังหวัด
อาจจะคนที่มีบ้านต่างจังหวัด
อย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงต้องเดินทางมาฉีดวัคซีน ในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนั้นได้เลย
น่าจะฉีดที่ต่างจังหวัดได้นะผมว่า
วันนี้มีรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะกรณีของสถานศึกษาที่มีนักเรียนในสังกัดที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนแต่นักเรียนไม่ได้พักอยู่ในจังหวัดที่ตั้งของสถานศึกษาอย่างที่นุ่นยกตัวอย่างไปเนี่ยนะคะ ก็ให้สถานศึกษานั้นจัดทำรายชื่อของนักเรียนรายนั้นแยกออกไปต่างหากเลยค่ะเพื่อที่จะเสนอต่อศึกษาธิการจังหวัดให้เสนอเนี่ยภายในวันที่ 26 กันยายนจากนั้นศึกษาธิการจังหวัดเขาจะเสนอคณะกรรมการจัดเตรียมรายชื่อนักเรียนกลุ่มนี้สรุปรายชื่อนักเรียนแล้วก็จำนวนนักเรียนแล้วก็รายชื่อแยกรายจังหวัดแล้วก็จะมีกระบวนการส่งไปยังหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ แต่ว่าท้ายที่สุดนำเสนอต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขภายในวันที่ 30 กันยายนค่ะอาจารย์คะเพื่อให้กรมควบคุมโรคสาธารณสุขเนี่ยเขาจัดสรรยอดวัคซีนเพิ่มไปในรายจังหวัดดังนั้นนักเรียนคนนั้นๆไม่ต้องมาค่ะสมมุติว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
เข้าใจครับ
เดี๋ยวเขาจัดสรรไปฉีดให้ที่นั่น
แต่ผมแนะนำคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ฉีดที่โรงเรียนนะสะดวกที่สุด คืออย่าไปยักอย่าไปโยกย้ายถ่ายเทอะไรเนี่ยถ้ามันไม่ถึงก็เหลือบากกว่าแรงนะก็ฉีดที่โรงเรียนน่ะก็ได้เจอเพื่อนเจอแพทย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรที่มันเป็นเรื่องกรณียกเว้นหรือเป็นกรณีที่เป็นรายละเอียดที่แตกต่างไปจากกรณีหลักเนี่ย คือถ้าเราทำตามหลักที่เขาวางเอาไว้เนี่ยมันก็สะดวกมันก็ง่าย
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็ต้องย้ายกลับมาอีกมาฉีดเข็ม2ซ้ำที่กรุงเทพอีกเนี่ยคือเอาว่าถ้าไม่ถึงก็เหลือบากกว่าแรงก็เอาตามระบบที่เขาเป็นอยู่นั่นแหละ
ค่ะอันนี้ก็คือรายละเอียดเนี่ยนะคะที่ออกมาค่ะแต่อาจารย์ต้องยอมรับเนี่ยนะคะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดค่ะปริมาณขยะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากนะแล้วมันที่สำคัญมันเป็นขยะติดเชื้อด้วยอาจารย์ แล้วพอพูดถึงเรื่องของขยะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการไม่ดีมันจะเป็นปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะคะก็เลยจะเล่าโครงการโครงการหนึ่งให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน เป็นโครงการของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC เนี่ยนะคะเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของขยะพลาสติกค่ะอาจารย์
อือฮึ โอเค
ที่มันไม่ได้รับการจัดการหลักการใช้อย่างเหมาะสม
อือฮึ
จนกลายเป็นปัญหาระดับประเทศนั่นเองเขาก็เลยริเริ่มโครงการ U-Turn ค่ะ
อืม
เป็นระบบบริหารจัดการขยะพลาสติกที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างคุณค่าให้กับขยะพลาสติกอย่างครบวงจรไฮไลท์คำสำคัญที่ครบวงจรนะคะ U-Turn เนี่ยเขียนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าจอนี้เลยเนี่ยนะคะ
อือฮึ อืม
แนวคิดนี้ U-Turn เริ่มต้นที่ U ก็จะเริ่มตั้งแต่แยกแล้วก็ทิ้งขยะพลาสติกอย่างถูกวิธี
อืม
โครงการนี้จะเข้ามารวบรวมและคัดแยกขยะพลาสติกอีกครั้งที่โรงงานรีไซเคิลที่เป็นพันธมิตรของเขาแล้วก็เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานด้วยก็จะไปจัดการอย่างเหมาะสม
อ่าฮะ อ่า อ่า
กลับมาสร้างประโยชน์แทนการฝังกลบแล้วก็เอามาใช้ใหม่
อืม
ให้มีประโยชน์มากที่สุดตามหลักของเศรษฐกิจหมุนเวียนก็ช่วยลดภาวะของโลกร้อนด้วยทีนี้ถ้าเกิดเราอยากร่วมโครงการ
ต้องทำไง
เราอยากไปแยกขยะไปทิ้งขยะเขามีจุดต่างๆเนี่ยไว้ที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะจุดที่ว่านี้ก็คือ
อืม
U-Turn Drop Point ค่ะ
อืม
กระจายอยู่ในหลายพื้นที่เลยเนี่ยนะคะมีทั้ง PTT Station 18 สาขา MBK Center ชั้น G Paradise Park ชั้น
อืม
1 Paradise Place ชั้น 2 The Nine Center พระราม
อืม อืม
9 ชั้น 1 The Nine Center ติวานนท์ชั้น
อืม
1 ก็ครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะคะอยากจะรู้ว่า
อืม
U-Turn Drop Point มีในพื้นที่ไหนเอาวิธีง่ายๆเลยคุณ search คำนี้ใน Google เดี๋ยวมันจะขึ้นมาค่ะ
โอเค
ว่าเราจะไป drop ได้ที่ตรงไหนบ้างนะคะ
อ่ะโอเค
เอาวันนี้เรามีช่วงของถามมาตอบไป ซึ่งก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมีหลายเรื่องที่น่าสนใจเลยนะคะอาจารย์คะทั้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำน้ำจะท่วมไหม SCBX ก็มีถามมาด้วย
โอเค
คำตอบนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้ฟังกันค่ะ เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงของถามมาตอบไป ซึ่งก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะคะและทางทีมงานก็จะคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อรับมอบของที่ระลึกแต่ว่าเราขออนุญาตเฉลยรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์หน้านะคะคำถามแรกค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อยากให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรื่องน้ำหน่อยค่ะตอนนี้น้ำใต้เขื่อนเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยมันน่าจะอันตรายต่อกรุงเทพไหมคะเพราะว่าน้ำขังรอการระบายด้วย
เอากรุงเทพเลยนะที่อื่นไม่ต้องพูดนะ
ค่ะ
ทางอยุธยาอ่างทองทางอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูด ขณะนี้เนี่ยต้องดูว่าไอ้ พายุ depression เตี้ยนหมู่เนี่ย
ค่ะ
ที่เข้ามารอบนี้มันจะตกตรงไหนเยอะอันนี้มันจะเพิ่มน้ำตอนนี้น้ำที่เข้ามาต้องบอกก่อนว่ามันส่วนใหญ่มันตกเหนือเขื่อนเอาเฉพาะกรุงเทพเนี่ยผมให้ดู2จุด
ค่ะ
จุดแรกก็คือจุดที่แม่น้ำปิงสบกับแม่น้ำน่าน ที่นครสวรรค์
ค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยประมาณ 2,122 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แล้วตรงนั้นมันรับได้เท่าไหร่คะ
รับได้ 3,600
เพราะฉะนั้นยังไม่เกิน
ยังตอนนี้น้ำยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณ2 เมตร
โอเค
โอเคพอไล่เข้ามาเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย เขาตัดออกซ้ายขวาเนี่ยท้ายเขื่อนตอนนี้ 1,950 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะทำให้บางที่ในจังหวัดอ่างทองที่อยู่เป็นที่รูปลาดต่ำเนี่ยบางบานผักไห่อะไรพวกนี้อาจจะท่วมได้อยุธยาท่วมบางส่วน
แถบอยุธยา
แต่จุดที่เราดูเนี่ยจุดแรกที่เราดูก่อนที่ถึงกรุงเทพเนี่ย เราดูจุดที่ แม่น้ำป่าสักมาสบกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงป้อมเพชรอะ ตรงนั้นเนี่ยลำน้ำเนี่ยมันรับได้ประมาณสัก
ค่ะ
1,400 ตอนนี้มัน 1,100
โอ้แต่มันก็ปิ่มๆแล้วนะคะอาจารย์
มันถ้าเกิดใครไปอยุธยาตอนนี้ไปยืนที่ป้อมเพชรเนี่ยตัวเองกับระดับน้ำที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักนี่เรียกว่าเกือบจะเรียกว่าใกล้ๆเคียงกันเลยแต่มันยังไม่ท่วมนะแต่ว่าสุดท้ายที่เราดูจริงๆว่าท่วมไม่ท่วมกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
คือคำว่าท่วมคือทะลักออกจากแม่น้ำมัน ไอ้ลำน้ำรับน้ำไม่ไหวแล้วต้องออกข้างๆเนี่ย
ค่ะ
เราดูจุดสุดท้ายก่อนเข้ากรุงเทพคือที่อำเภอบางไทร ตอนนี้ 1,800 หรือ 1,750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถามว่าสูงไหมสูงเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณ 700-800 ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 1,700 แต่ลำน้ำเนี่ยมันรับได้
ค่ะ
3,500 เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าลำน้ำไม่ใช่เท่ากันหมดนะมันบางช่วงมันคดเคี้ยวบางช่วงมันแคบอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าบางช่วงมันแคบเนี่ยมันก็น้ำมันก็ล้นทะลักออกข้าง
ใช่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 แต่ว่า จากปทุมธานีลงมานนทบุรีกรุงเทพเนี่ยมันมีการทำปิดประตูระบายน้ำคลองเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันไม่เข้า
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีทะลักมานะ แบบว่าตกตรงนี้เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะมีการท่วม แล้วที่สำคัญตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงน้ำทะเลหนุน
ค่ะ
ต้องประมาณสัก กลางตุลาเนี่ยถึงตอนนั้นถ้าเกิดน้ำมันบ่ามาเยอะน้ำทะเลหนุนด้วยคราวนี้ออกข้างแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่น่ากลัวนะผมคิดว่าปีนี้ ไม่ได้ท่วมอะไรแบบดุเดือดรุนแรงไม่ต้องพูดแบบปี54ไม่ต้องพูดเลย
ปีนี้เนี่ยน้ำมันตกใต้เขื่อนหรือว่าเหนือเขื่อนมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่ตกใต้เขื่อน แม้แต่ไอ้เตี้ยนหมู่เนี่ยเตี้ยนหมู่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเท่าที่ดูแนวของพายุ depression แล้วก็น่าจะตกใต้เขื่อน
ค่ะ
นะแต่ว่าตรงไหนที่มันเป็นที่ลุ่มต่ำก็อาจจะมีน้ำมันก็แบบว่า โหมมาแล้วก็อาจจะท่วมได้บางจุดอย่างทางแถวบางระกำแถวแม่น้ำยมเนี่ยมันคลองไอ้ ลำน้ำมันรับน้ำได้ไม่เยอะมันก็ออกข้าง
อ๋อ
เอาประมาณนี้ว่าไม่ต้องกลัว
ได้ค่ะส่วนคำถามต่อไปจริงๆแล้วเรื่องนี้เราคุยเมื่อวานนี้นะคะ อาจารย์คะอยากถามความคิดเห็นของอาจารย์นิดหนึ่งก็คือเขาเคยได้ยินข่าวเรื่องที่รัฐบาลจะอนุญาตให้ต่างชาติเช่าและถือครองที่ดินเช่าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศ ในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเพื่อจะเอามาช่วยพยุงเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงวิธีการแก้ไขเศรษฐกิจแบบนี้ของประเทศไทยในอนาคตจะเป็นยังไงคะ
ผมว่ายังไม่ต้องไปมองเชื่อมโยงกับเรื่องการแก้ปัญหาเลยพูดง่ายว่าต้องการเงินจากต่างชาติเข้ามาหลากหลายรูปแบบนี่เป็นเพียงหนึ่งในรูปแบบการลงทุนทางตรงการลงทุนทางอ้อมการให้เข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรต่ออะไรพวกนี้ มันเป็นเรื่องของการชักงำเงินเข้ามา
ค่ะ
นะแล้วมันก็อาจจะช่วยให้กำลังซื้อของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ มันเต็มตื้นแล้วเนี่ยมันอาจจะได้ดีขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่าการขยายเวลาการเช่าที่ดิน ระยะยาวตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการจะดำเนินการเรื่องกฎหมาย แม้แต่การจะขยายเพดานให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้เกิน49%อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นกฎหมาย การให้ต่างชาติมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินสำหรับที่ดินซื้อบ้านจัดสรรอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้เป็นกฎหมาย
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมีความริเริ่มที่จะทำเพราะเราต้องดูในรายละเอียดว่าเขาออกแบบมาอย่างไง เขามีข้อจำกัดอะไรเขากำหนดคุณสมบัติของคนที่จะมาซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าเราอาจ จะตื่นตูมไปนิดนึง
เรื่องนี้มันอีกนานไหมอาจารย์คะ
อย่างถ้าจะเห็นหน้าเห็นหลังเนี่ยถ้าเป็นตัวบทกฎหมายผมคิดว่าไม่น่าจะเร็วกว่าปี65ถ้ามันจะเริ่มจริงๆเนี่ยน่ายกเว้นบางกฎหมายมันแก้ง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่ายกร่างกันใหม่ไปแก้ประมวลกฎหมายที่ดินนี่เรื่องใหญ่เนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะนู่นนะ ปี66ถึงจะเริ่มเห็นว่าเขาจะทำอะไรบ้างเอาไว้ให้มันมีความชัดเจนตรงนั้นก่อนนะ
ค่ะ
ถึงมาดูกันว่าผลดีผลเสียเป็นยังไงแล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้พูดไปก็พูดล่วงหน้ามากเกินไป
ค่ะ
มาเดาซะมากกว่าเป็นข้อเท็จจริง
แต่เรื่องนี้ไม่เดาแน่นอนค่ะผู้ประกันตนนะคะเยียวยาในม.39เขาบอกว่ารอบแรกเนี่ยเขาได้ไปแล้วแต่พอเช็คสถานะรอบที่2ทำไมเขาไม่ได้รับการเยียวยาทั้งที่เขาก็อยู่ในพื้นที่13จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มที่จะได้รับการเยียวยาค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้แล้วว่าคุณมีปัญหาอะไร
ก็ต้องไปทบทวนสิทธิ์เนาะที่จะมีแบบฟอร์มให้ไปกรอก
ใช่ มันตกหล่นอะไรเปล่าผมไม่แน่ใจ
เข้าไปในเว็บไซต์
เคยได้แล้วไม่ได้ซ้ำนี่งงครับ
<laughs> เข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมใช่ค่ะแล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของการทบทวนสิทธิ์แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งไปยังไปรษณีย์เนี่ยนะคะยังสำนักงานประกันสังคมค่ะอาจารย์
SSO
รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนเดือนละ 5,000 บาทถ้าสมมุติอยากจะให้ช่วยสัก1 ปีเนี่ยจะได้ไหมคะ ให้ช่วยทุกเดือนเลยนะเดือนละ
ไม่ไอ้
5,000
5,000 บาทนี่มันเฉพาะ พวกม3940ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้แจกให้ทุกคนเลยเหรอ
อ้าวก็ในพื้นที่ที่เขากำหนด แล้วก็ในประเภท
หมายว่าคนที่ได้อยู่แล้วให้แจกไปเรื่อยๆปีนึงอะเหรอ
ใช่นุ่นว่าคิดว่าคงเป็นแบบนั้น เดือนละ 5,000
ละเมอ ละเมอละเมอละเมอดีกว่าพูดละเมอ
เพราะมันใช้งบเยอะเนาะ
ละเมอ ละเมอขี้เกียจตอบมาก
เงินผู้สูงอายุนี่จะยกเลิกจริงหรือเปล่าคะ
เงินผู้สูงอายุเนี่ยที่จริงมันมีข้อถกเถียง ว่าผู้สูงอายุ ระบบในขณะนี้เนี่ยใครที่อายุ60ได้ทุกคน อายุ60ถึง70ถึง69ได้600 70ถึง79ได้700 80ถึง89ได้8อะไร800 900อะไรพวกนี้นะ ปัจจุบันเนี่ย เขาให้ทุกคน แต่นี้มันก็มีคนเสนอเป็นแนวคิดว่า คนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยไม่ควรจะให้ได้ไหมอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งจะได้เอาเงินมาจัดสรรให้กับคนที่จำเป็นจะต้องได้นี่เพิ่มขึ้นแต่นั้นมันก็ต้องไปดูรายละเอียดอย่างอื่น
ค่ะ
ผมคิดว่า แนวคิดมี แต่คงไม่ทำหรอก
อืม
ถ้าจะทำก็อาจจะเฉพาะคนที่จะ อายุ60ในอนาคต ถ้าของปัจจุบันที่จ่ายมาแล้วเนี่ยก็จ่ายไปตามปกติ
ค่ะ
ไม่มีโถยากคุณ ยากที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วบางคนเคยได้แล้ว
สิทธิ์เคยได้อะ
คุณอยู่ดีๆไม่ให้เขาเนี่ยนะมันเรื่องใหญ่นะถึงเงินมันจะไม่มากแต่ว่ามันเขาคือเราในเมื่อเราเป็นระบบ
ค่ะและช่วงนี้
universal จ่ายให้ทุกคนที่ครบอายุ60มันก็จะไปเปลี่ยนตรงนั้นนะมันเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะว่ารัฐบาลพยายามแคมเปญไงคนที่ไม่มีเดือดร้อนไม่ต้องเอามีใครจะมีใครไม่เอามั้ง
<laughs> เราอาจจะไม่รู้ก็ได้อาจจะมีคนไม่เอาเสียสละก็ได้
น้อยมาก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 
ค่ะ แล้วลงทะเบียนรอบใหม่นี่สักประมาณสิ้นเดือนหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่ตอนนี้เขาก็ลงทะเบียนอยู่แล้วใครที่ครบ60เขาก็มีหนังสือแจ้งมาที่บ้านคุณก็ไปลงทะเบียนเอาเอกสารไปแล้วเขาจะเริ่มจ่ายเงินไปวันที่10
ลงทะเบียนอยู่แล้ว
ตุลา
อ๋อ
เขามีระบบของเขาอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้อเสนอของคณะอนุกรรมการบางคนเขาเห็นว่าควรจะ ถ้าเกิดรายได้มีคือไม่เดือดร้อนก็ไม่ควรได้แต่ว่ามันยากผมว่าไม่ต้องไปห่วงอันนี้
ยังมีคำถามต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีของ SCBX รวมไปจนถึง China Evergrande ด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้ฟังกันค่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อนะคะอยากฟังการวิเคราะห์ของอาจารย์เรื่อง SCB กับการจัดการโครงสร้างใหม่ในชื่อ SCBX ค่ะ
คือธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย SCB นี่คือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นชื่อย่อของธนาคารไทยพาณิชย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สิ่งที่เขาจะดำเนินการขณะนี้ก็คือว่า จะมีการตั้งบริษัทใหม่ ชื่อ SCBX
ค่ะ
บริษัทนี้เนี่ย เขาจะขอให้ผู้ถือหุ้นเดิมธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย แลกหุ้นกับบริษัทใหม่นี้ แล้วตัวบริษัทใหม่นี้จะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ถือหุ้นในธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านการแยกหุ้นก็คือถือหุ้น 100% ในธนาคารคือเขาจะเอาธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยออกจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็จะไปจัดการเรื่องคือพูดง่ายๆว่า เปลี่ยนตัวที่เป็นตัวแม่
ค่ะ
holding ใหม่เนี่ยจะเป็น SCBX แล้วก็จะมีธุรกิจแยกออกเป็น 3 ส่วนธุรกิจเดิม ธุรกิจที่จะก้าวหน้าเป็นฟินเทคอะไรต่ออะไรพวกนี้เป็นการปรับโครงสร้าง แต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าเขาจะทำอย่างนี้ได้ผู้ถือหุ้น90%นะคุณต้องให้ความเห็นชอบในการ swap หุ้นแลกหุ้นกัน
ค่ะ
ถ้าไม่ถึงเขาก็ไม่ทำแต่แล้วมันก็จะเปลี่ยนไงธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะเป็นธนาคารปกติไปเป็นเหมือนปกติ
อืม
แต่คนที่ถือหุ้นก็คือ SCBX ถือหุ้น 100% ตัว
ค่ะ
SCBX ก็จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในอนาคต แต่ว่ามันมีอยู่อันหนึ่งซึ่งเขาอธิบายแล้วผมก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะก็คือว่า มันจะมีการจ่ายเงินปันผล จากธนาคารไทยพาณิชย์ ไปให้กับบริษัท SCBX เนี่ยเป็นเงินประมาณ 70,000 ล้านบาทไอ้ตรงเนี้ย เขาก็อธิบายว่าจะเอาไปใช้สำหรับขยายธุรกิจอะไรต่ออะไรนั้นในอนาคตเนี่ยใครที่ ในอนาคตบริษัท SCBX เนี่ยจะเป็นบริษัทที่มีรายได้จากเงินปันผลจากการลงทุนในบริษัทต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้น
เองแล้วก็ผู้ถือหุ้นก็ได้รับเงินปันผลจากที่เขาได้รับเงินปันผลเป็นรายได้อีกทีมันเหมือนเป็น holding company อ่ะเพียงแต่ว่าปัจจุบันในแง่ของการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยมันมีข้อจำกัดเพราะมันตกอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงินมีเรื่องกฎเกณฑ์แบงก์ชาติอะไรต่ออะไร
ค่ะ อืม
ถ้ามันกระทบอ่ะมันพูดง่ายๆว่ามันทำให้เขาทำงานไม่สะดวก
ค่ะ แล้วก็
เขาเลยปรับโครงสร้างใหม่
การแข่งขันในสมัยนี้มันก็สูงด้วย
ถูกต้องถูกต้องเขาจะไปหาไอ้ตัวที่มันจะแข่งกับเขาตัวที่จะไปแข่งเนี่ย SCBX เนี่ยจะมาลงทุนอย่างพวกฟินเทคอย่างพวกจะไปทำอะไรต่ออะไรในอนาคตเนี่ยคือถ้าเกิดไปทำแบบนี้บางอันมันอาจจะติดขัดว่าภายใต้โครงสร้างเดิมนี่มันทำไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นตุ๊กตามันเป็นการทดลองนะพูดจริงๆก็
ค่ะ
รูปร่างหน้าตายังไม่ชัดเจนต้องเห็นต้องใช้เวลาเป็นปี2ปีกว่าจะเรียบร้อยต้องเริ่มต้นก่อนนะว่ากลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย การประชุมผู้ถือหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาจะอนุมัติเรื่องนี้ไหม
ค่ะ
สาระสำคัญสองเรื่อง อนุมัติเรื่องการสวอปหุ้นหรือแลกหุ้นกับบริษัทใหม่ที่จะตั้งไหมอีกอันหนึ่งคืออนุมัติ ให้จ่ายเงินปันผลเฉพาะการไปให้ SCBX เนี่ยผู้ถือหุ้นเขาก็ต้องคิดว่าเงินนี้เป็นเงินของเขาแต่ไปให้ SCBX เขาก็ถือหุ้นใน SCBX เหมือนกันเนี่ยแต่มันจะมีการโอนเงินออกจากธนาคารเนี่ยประมาณ 70,000 ล้านบาท
แล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยใครที่จะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
คนที่ได้รับผลกระทบคงไม่มีอ่ะแต่ว่าคงจะงงๆมากกว่า
คนที่เป็น
เราฝากเงินอยู่อะไรอยู่ธนาคารมันไม่ธนาคารมันยังมีอยู่
ลูกค้าฝากเงินไม่เกี่ยว ค่ะ
ธนาคารยังเป็นธนาคารเหมือนเดิมยังเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ค่ะ
แต่ว่าตัวผู้ถือหุ้นมันเปลี่ยน
แต่จริงๆอยากรู้เรื่องนี้ในเชิงลึกถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังเอารอให้มีเวลาก่อน
เอาว่า เรื่อง บางทีมันมีอะไรที่มันเซนซิทีฟแบบผมก็ไม่ค่อยอยากพูด
อาจารย์ประเทศไทยค่ะจะมีผลกระทบจากกรณีเรื่องของ China Evergrande ไหมคะ
บริษัทนี้ China Evergrande เนี่ยเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับ2ของจีน
จีน
เขามีปัญหาว่ายอดขายเขาแล้วก็การดำเนินงานของเขา หนี้มันเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็อยู่ระหว่างช่วงของการ จะบริหารจัดการหนี้สินเขามีหนี้สินประมาณ 300,000 ล้านแต่ก็มีสินทรัพย์เขาเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตมโหฬาร มันมาถึงจุดที่ว่าเขามีปัญหาว่าไม่สามารถกู้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นการต่อต้นต่อดอกมันก็ลำบากอยู่
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก2 เดือนเนี่ยรัฐบาลจีนเขากำหนดเกณฑ์ในธุรกิจพวกนี้มันทำให้เขาไม่สามารถจะไปหาแหล่งเงินกู้ใหม่ได้
ค่ะ
แล้วก็การเพิ่มทุนอาจจะมีปัญหา ขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึง ผลของมัน คือ คนที่ถือคือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยคนที่จ่ายเงินล่วงหน้าสำหรับบ้านและคอนโดยังไม่เสร็จอันนี้ก็เป็นปัญหาก็เป็นเจ้าหนี้ คนที่ถือไปซื้อหุ้นกู้ไปอะไรของบริษัทนี้ที่เป็นคนจีนก็มีปัญหาว่าไม่ได้ชำระเงินต้นไม่ชำระดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีผู้ถือหุ้นกู้ที่อยู่ต่างประเทศเป็นรูปของพันธบัตรเนี่ยประมาณ 4,500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะครบกำหนดในการจ่ายดอกเบี้ยถ้าจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้มันก็ default
ก็ยังเงียบๆอยู่แต่อาจารย์อย่างที่บอก
แต่ ผมคิดว่าไม่กระทบอะไรรุนแรงนะเพราะว่า เราคาดการได้อยู่แล้วเมื่อ สถานะของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยมัน slow down เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเกิดปัญหากับบริษัทบางบริษัทได้
เอาอาจารย์คิดว่ามันไม่ได้เกิดขนาดนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับอสังหาอันดับ2ของจีนเลยนะมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งของจีนแล้วก็ภูมิภาคเอเชียไหม
โอ้ no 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 ไซส์มันเล็กที่จริงๆเนี่ยหนี้สินมันประมาณ2% ของ GDP เท่านั้นเอง ผมคิดว่าถ้าเกิดรัฐบาลจีนเขาจะอุ้มมาอุ้มได้
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเขาคงให้คนที่เป็นผู้ถือหุ้นคนถือหุ้นกู้เองต้องรับส่วนเสียหายไปก่อน ต้องรับส่วนเสียหายไปก่อน
ประเทศไทยเองก็ไม่ได้มีผลกระทบทางตรง
ไม่มีใครไปลงอาจจะมีผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่มี
อ่ะโครงการเที่ยวด้วยกันถามถึงเรื่องนี้วันนี้เป็นวันแรกเนาะที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนค่ะคือคุณผู้ชมท่านนี้เขาบอกว่าเขาได้รับสิทธิ์จากโครงการเที่ยวด้วยกันจำนวน10สิทธิ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ตัวเขาเองยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยจะเอาสิทธิ์เนี้ยมาใช้ในโครงการในเฟสนี้ได้ไหมคะ
ให้ลงทะเบียน ปีที่แล้ว โอเคแล้วไม่ได้เที่ยว ได้
ได้แล้วต้องทำไงคะ
เอาก็รอสิ
รอยังไงอ่ะ
เมื่อไหร่เขาจะเปิดให้จองโรงแรมอะไรคุณก็ไปทำตามนั้นน่ะ
คือต้องเคลียร์ชัดอันนี้ก่อนว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยของเฟส3เขาเปิดให้คนที่ยังไม่เคยได้สิทธิ์ในเฟส 1กับ 2เลยเนี่ยนะคะมาลงทะเบียนเพราะนั้นต้องเป็นหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยแต่คนเดิม
ไปลงทะเบียน หน้าเก่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
หน้าเก่าไม่ต้องไปมาลงทะเบียนอันนี้เนี่ยนะคะคุณรอวันที่8ตุลาคมพอถึงวันที่8ตุลาคมคุณจองที่พักได้เลย
คุณจะไปจองที่พักจะไปเที่ยววันไหนก็ไป
ใช่ค่ะ
ใช้สิทธิ์ตามที่คุณมีสิทธิ์รัฐบาลก็ลดให้ 40% ไม่เกิน 3,000 บาทแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่าอาหารได้600ค่าเครื่องบินลดให้อะไรเงี้ยว่าตามนั้น
<laughs> มีรายละเอียดอยู่อาจารย์คะเห็น
แต่ตอนนี้มันยังเที่ยวไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
5จังหวัดล่ะ
ที่จังหวัดไหนก็ยังไปไม่ได้มันยังไม่มีการยกเลิกอะไรนี่
รอสบคประชุมวันจันทร์หน้า
ก็ใช่แต่หมายความว่าจริงๆอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าไปได้ไม่ได้นะแต่ว่าจะจองก่อนก็ถ้าจองก็ต้องไปนะประมาณสักถ้าถามนะ
ค่ะ
ประมาณสักช่วงปลายปีอ่ะ
ค่ะ
ให้มันลมหนาวแล้วขึ้นไปเที่ยวเหนือ
แต่สถานการณ์เปลี่ยนได้เสมอนะคะอาจารย์คะ
<laughs>
อาจารย์เห็นบางคนเนี่ยฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วถึง4เข็ม
บ้าแล้ว
สรุปแล้วต้องฉีดกี่เข็มจึงจะพอดีคะ
เอาก็เท่าที่คุณหมอแนะนำเต็มที่ก็2 เข็มถ้าไม่สามารถจะฉีด
ค่ะ
booster dose ได้ ยังไม่มีให้ฉีดก็รอแค่นี้
รอแค่นี้ก่อน
แต่บางคนมันไปมันจะฉีดเต็มแขนเลยไงวะ
เป็นค็อกเทลอาจารย์ผสมเองเป็นค็อกเทลเลย
เสียสติแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วคือ2เข็มแต่ที่ boost เนี่ยคือเข็ม3ก็จะมีหลักๆก็จะมีแอสตราอันนี้เป็นหลักเลยสำหรับยี่ห้อ
2 เข็ม แอสตรากับไฟเซอร์
เนาะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยอาจารย์คือคนนี้เขาถามมาบอกว่าราคาน้ำมันทำไมขึ้นเอาขึ้นเอาวันนี้ราคาก็ขึ้นนะ
ไม่ใช่ขึ้นเอามันขึ้นมาตามลำดับ ราคาน้ำมันสำเร็จรูปหน้าสถานีบริการในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหรือประมาณ9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ50%
ค่ะ
ตอนนี้มันมาถึงจุดที่ผมคิดว่าฝากไปด้วยกระท
ค่ะ
รวงพลังงาน
ค่ะฝากว่า
ฝากคุณสุพัฒนพงศ์หรือก็อะไรพวกนี้
พันวีเซา
เนี่ยที่ดูแลเรื่องกองทุนน้ำมันน่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เมื่อราคาน้ำมันดีเซล B7 แตะ30 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์95แก๊สโซฮอล์91แตะ30 บาทต่อลิตร ถ้า จะต้องทำคือคุณไม่ควรจะให้มีการขึ้นราคาน้ำมันจากนี้แล้ว สามารถทำได้ด้วยการถ้าเกิดจะต้องขึ้น40 ตังค์คุณก็ลดเงินสมทบกองทุนน้ำมันลงมา40 ตังค์มันก็ไม่ต้องขึ้นแต่เงินจะไหลเข้ากองทุนน้ำมันลดลง
ค่ะ อืม
คุณตั้งกองทุนน้ำมันมาเพื่อตรึงราคาไม่ให้มันพุ่งปรี๊ด
ค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วนะคะเสนอไปอย่างนี้จะสนองหรือเปล่ารอติดตามแล้วกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ